ลองไม่ใส่อันนี้ไหมเราลองใส่เซตนี้ดู มาเป็นเลขเลยเฮ้ยโอ้ยเฮียเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แต่ถามว่ากูกลัวไหมเหรอ มึงก็เข้ามา ให้ตัวโปรมองทะลุหรือเปล่าครับ ไม่รู้ดิเออจัสตินดูให้หน่อยดิเอ้ยไม่ใช่ออสตินดูให้หน่อยจัสตินเฮียออสตินดูให้หน่อยดิมันตัวเดียวกันปะไอ้เฮียกูส่งไปเยอะเหลือเกินเดี๋ยวนี้ นี่ผมจะบอกให้นะแชทผมกับออสตินคือผมส่งไอลิงก์ stream ไปประมาณแบบสองร้อยไอเดียได้อะกูบอกเลย มีแต่ลิงก์ stream เคี้ยพวกขี้แฮกเคี้ยพวกเคี้ยเนี่ยไอสัตว์ พูดหยาบๆเลยนะแม่งเล่นดีๆไม่ได้ ฮะ มึงว้ามาพับไม้ได้ มันว้าพับไม้ตรงนั้นได้ไงวะ What the fuck มันเดินเลยไปแล้วนะ แต่ตัวนี้ไม่ใช่ตัวโปรครับน่าจะน่าจะวับ ตัวโปรมันคือ ตัวโปรมันคือไอ้แว่น เนี่ยมายืนได้อีกทีนึง เปิดมันยืนได้อีกทีนึง แค่นั้นผมพี่ผมพี่เบนไม่รู้จักกันไม่ไม่ได้ว่ามันไอ้นี่แต่หมายถึงมันวาร์ปไง ไม่ได้ว่าเขาโปแต่หมายถึงไอ้แว่นอะโปแน่แต่ยังไม่เจอแค่นี้ ถ้าเกิดพี่อ่ะบอกบอกว่าบอกเขาช่วยปราบโปบอกเขาช่วยจับจับโปหน่อยดิไอ้แว่นอ่ะ คิววีเดียวเหรอ ไปไหนอ่ะ
ดู อัตมาติ
ฮะ ฮะ
เฮ้ยไปต่อไหม
ฮะรู้จักกันเหรอออติน
ลายแล้วทุกคน
กูบอกแล้วมันว้ามาพับไม้ได้ยังไง มึงเชื่อกูยัง แล้วนี่ใครปั่นเสร็จเนี่ยเอาไม่เอาไม่มีรอยเท้าด้วยเอาไอ้เหี้ยเอา
เอาไปอยู่ฝั่งไหน อ๋ออ๋อ อ๋อ อะไรวะเนี่ยอารมณ์มา ไปหมดแล้ว
เหี้ยสัตว์ไม่ทัน อันติอะ อันติอะไม่ทันในสัตว์โอเค คนไทยด้วยนะ เย็ดเคอย่างเชื่อ โอเค หายไปเลย
เก้าวันก็เจอมาแล้วไอ้
อ่า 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 เหี้ยตัวอะไรจะปราบได้วะเนี่ย ไปนู่นแล้วครับเห็นปะ
พี่มาบอกแล้วเนี่ย
เดี๋ยวผมต้องคุมต้องการต้องต้องต้องเช็คประตูแล้ววะ จะฆ่ายังไงวะเฮียผมนึกมุมนึก นึกมุมภาพในการฆ่ามัน เอเคมันถอนเสาสองอันพร้อมกันนะของจริงปะ ไอคอเด็ดนี่ใช่ด้วยปะเนี่ยกูดูคอเด็ดก่อน คอเด็ดคนประเทศอะไรเนี่ย ไอ้เฮียนี่กูเจอกับอะไรอยู่เนี่ย อือ มานี้ต่อ เฮ้ยถ้ากูดึงทันนะไอ้สัส เฮ้ยถ้ากูดึงทันนะถ้ากูดึงทันนะถ้ากูดึงทันนะ แล้วก่อนครับ พอคอเด็กก่อนแล้วกัน
หรือว่าเกม
โอ้โหเย็ดเคคือมันแฮกมันสามารถแฮกให้คนอื่นได้ด้วยเหรอวะเย็ดเคอันนี้ไม่เคยเจอวันนิวสัสๆเลยเฮียแม่งอัปเดตมาว่ะ เดี๋ยวเชื่อผมมะมันต้องมาถอนเสาครับ เชื่อผม เดี๋ยวมันรอเดี๋ยวรอมันตึ้งตึ้งก่อนเดี๋ยวเราไปรอเสาครับ กูเลยจะเชื่อ
เฮ้ยมีคนใส่เสื้อนี้ด้วย
นี่ ต้องดึงหลังอย่างเดียวครับ ดึงหลังมันก็แทงหลังได้อีกอะไอ้เหี้ย ขอบคุณหนึ่งร้อยบิตครับผม คนชนก ไอ้เหี้ยเราจะปราบมันยังไงวะคือผมกำลังคิดอยู่ว่ะ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
ติดเครื่องเลย
เฮ้ยอะไรอ่ะ
โอเค ไม่ทัน ไอ้พวกนี้น่า น่าน่านั่งเล่นข้างๆนะ แบบน่านั่งเล่นข้างๆจัดๆอะ จริง คือเกมแม่งถูกด้วยแหละมันเลยเป็นแบบเนี้ย อ๋อคอเด็ดมาด้วยกันใช่ไหมอย่างนี้เราส่งแบนคอเด็ดด้วยได้ป่ะอ่ะ ปอนอย่างนี้เราสามารถส่งแบนคอเด็ดด้วยได้ปะ ไม่ได้พี่ถ้าไม่ได้แฮกแต่มาด้วยกันอย่างเงี้ยนะ ทรงนี้น่าจะมาด้วยกันนะแบบชัวร์ ใช่พี่ส่งไม่ได้ไอ้เหี้ยเกมมันดีจังวะ โอ้ผมเดินไม่ได้เลยอะทุกคน โอ้ทุกอย่างที่เซฟเคยเจอมารวมกันอยู่ที่เอเวนี่อ่ะ <laughs> อันนี้ไม่รู้จะสู้ยังไงวะ อย่างนี้คือเราสามารถแบบให้มันแบนเลยไม่ได้เหรอวะแบบเรียกไอ้เหี้ยแว่นมาดูอ่ะปอนได้ปะ แบบว่าเราเรียกไอ้แว่นมาดูแล้วก็ให้มันแบนเลยไม่ได้เหรอ <laughs> ไม่ได้ใส่อะไรมาด้วยนะ perk อะ Easy Anti Cheat มึงสุดยอดเลยไอแว่นกูจะบอกเลย อี เอ ซี ของมึงที่มึงภูมิใจนักภูมิใจหนาคือโคตรสุดยอดอะจริง
สี่มาเร็ว
กูบอกเลย
สองเหรอ
Easy Anti Cheat มึงที่แบบว่าโอ้โหแบนคนนู้นแบนคนนั้นแบนคนนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมารับเดี๋ยวมารับวิ่งไปหารถ
สุดยอดจริงๆมันเจาะไม่รู้เจาะไปถึงโลกไหนและไอ้เหี้ย